ผ้าฝ้ายงามตา ศาสนาเป็นเลิศ กำเนิดกองทุน หนุนเครื่องปั้นดินเผา เสาเอกการศึกษา การกีฬาดีเด่น เน้นเศรษฐกิจชุมชน ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย องค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่น ตั้งอยู่บ้านวังชัย หมู่ที่หนึ่ง ถนนน้ำพองท่าเม่า ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า ไร่ มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด สิบห้า หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน โดยมีประชากรทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของที่ว่าการอำเภอน้ำพอง ระยะห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ สอง กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่นประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร อาณาเขตของตำบลวังชัย ด้านทิศเหนือติดกับตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ด้านทิศใต้ติดกับตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น และด้านทิศตะวันตกติดกับตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง มีพื้นที่สูงต่ำสลับกัน สภาพดินโดยทั่วไปเป็นดินร่วนปนทราย มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ โดยประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพทำการเกษตรกรรม โดยเฉพาะการทำนา การปลูกอ้อย การปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยางพารา นอกจากนี้ยังมีผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆอีก เช่น พืชผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่มทอเสื่อกก กลุ่มสานหมวก กลุ่มไม้กวาด และกลุ่มเครื่องปั้นดินเผา องค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย มีโครงสร้างการบริหาร โดยมี นายจำเริญยศวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย นางสมกายชัยชนะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย นายเสรีอาสาบุตตา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย นางเกษรอาจวงศ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย นางสาวอัมพรมีทอง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หัวหน้าส่วนราชการ นายวินยูบุญคง หัวหน้าสำนักปลัด นางสาวอัญชลีอภิญญาพิชน ผู้อำนวยการกองคลัง นายธาตรีแสงจันทร์ ผู้อำนวยการกองช่าง นางวนิดามิเถาวัลย์ ผู้อำนวยการการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย นายราวีจันนา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย นายปราโมทหาปันนะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่หนึ่ง นายสำรวยคิดปัก สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สอง นายดาราพิมพ์แมน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สาม นายประพินวิทย์ศรีปัญญา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สี่ นายเฉลิมบัวผู้ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่ห้า นายสุนันท์ชัยปัญญา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่เจ็ด นางปราณีโยธาพันธ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่แปด นางดาหวันเทียมสีฟ้า สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่เก้า นางสุจิตจาเทียบแสน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สิบเอ็ด นายดาราจิตบุญมี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สิบสอง นางจันเพ็ญโมครัตน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สิบสาม นายสุดใจสำนักวังชัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สิบสี่ นางสมดีสุทธิบริบาล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่สิบห้ นายจรูญ โควังชัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย หมู่ที่ สิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย ได้ดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ นโยบายเป็นแกน ยึดแผนเป็นหลัก เน้นหนักพัฒนาอย่างยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย ได้มีการขับเคลื่อนการบริหารภายใต้ยุทธศาสตร์ เจ็ด ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุนการวางระบบการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับความจำเป็นและความต้องการของประชาชนอย่างทั่วถึง สอง ด้านแหล่งน้ำ พัฒนาแหล่งน้ำ สงวนและกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคและบริโภค รวมทั้งวางโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและปัญหาน้ำแล้ง สาม ด้านเศรษฐกิจตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมความรู้ด้านเศรษฐกิจตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน สามารถพึ่งตนเองได้ และดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี สี่ ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมและพัฒนาทั้งระบบการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาฟื้นฟูและส่งเสริมด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีของชุมชนท้องถิ่น ห้า ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีความตระหนักในการรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ในการบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อม และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน หก ด้านการเมืองและการบริการจัดการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมถึงพัฒนาบทบาทและสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาชน ในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ รวมถึงบทบาทในการป้องกันและแก้ไขปัญหาชุมชน เจ็ด ด้านคุณภาพชีวิตและสังคม ส่งเสริมพัฒนาบทบาทและคุณภาพชีวิตของเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ประชาชน และคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ส่งเสริมด้านสาธารณสุข สุขภาพและอนามัย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานของผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย พร้อมทั้งผู้นำชุมชน ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลวังชัย ทำให้เกิดผลสำเร็จ เพื่อความอยู่ดีกินดีมีความสุข ประชาชนตำบลวังชัยมีคุณภาพที่ดี มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป